คุณผู้ชมค่ะถ้ามาที่บ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยแล้วไม่ได้มากินสองสิ่งนี้เหมือนกับว่ามาไม่ถึงค่ะสงสัยไหมคะว่าคืออะไรอันนี้ค่ะเรียกว่าข้าวโถเถส่วนอันนี้ค่ะที่กลมๆแบบนี้เรียกว่าข้าวโค้งเป็นของกินโบราณของที่บ้านหาดเสี้ยวค่ะที่กินง่ายแต่ว่าทำไม่ง่ายแล้วก็หากินยากด้วยค่ะ หน้าตาก็แปลกแถมชื่อก็ไม่คุ้นหูแต่ถ้าได้ลองกินจะติดใจจนต้องอยากกินอีกเพราะข้าวโถเถและข้าวโค้งเป็นของเด็ดของที่บ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยที่มีดีทั้งความหอมและความอร่อย หนึ่งในสูตรข้าวโถเถและข้าวโค้งแบบดั้งเดิมที่คนบ้านหาดเสี้ยวคุ้นเคยและกินกันประจำทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คือสูตรของคุณยายอ่อนศรีกากะทิงวัย 84 ปีที่ทำข้าวโถเถและข้าวโค้งขายเป็นเจ้าแรกและขายต่อเนื่องมานานกว่า 30 ปี รูปทรงกลมๆมีความพองตรงกลางคือเอกลักษณ์ของข้าวโถเถที่จะทำให้อร่อยก็ต้องขึ้นอยู่กับการผสมและนวดแป้ง แถมยังต้องใช้ความละเมียดละไมและอดทนเพราะใช้เวลาหลายชั่วโมง เริ่มจากเลือกใช้ข้าวหอมมะลินำมาโม่คล้ายกับการทำแป้งขนมจีน ตักข้าวเติมน้ำลงเครื่องโม่จนได้เป็นน้ำแป้งสีขาว จากนั้นนำหินมาทับไว้ให้น้ำออกนานประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วปั้นให้เป็นก้อนกลมทิ้งไว้1คืนให้แห้ง ต่อไปคือขั้นตอนการนึ่งประมาณ 5-10 นาทีพักไว้ให้เย็นค่อยนวดแป้ง นวดให้พอเป็นก้อนแล้วผสมมะพร้าวแป้งมันแป้งข้าวเจ้าและเกลือ นวดต่อให้เนื้อเนียนเข้ากันเพราะถ้าเนื้อแป้งไม่แน่นพอเวลาทอดก็จะไม่พอง ปั้นเป็นก้อนกลมแล้วนำมาใส่เครื่องทับให้เป็นแผ่นบางๆลงทอดในน้ำมันรอจนแป้งเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองและพองกลมก็ถือว่าใช้ได้ ซึ่งข้าวโถเถจะกินเปล่าๆก็ได้แต่ถ้าจะกินตามสูตรให้อร่อยก็ต้องกินกับน้ำยาเหมือนน้ำยาขนมจีนที่ถ้าได้กินแล้วจะหยุดไม่ได้
ข้าวเจ้านี่เราจะใส่ให้มันกรอบๆหน่อย แล้วเอาแป้งมันใส่ให้มันอ่อนนวล กินอ่อนดี มันไม่แข็ง ข้าวเจ้านี่ต้องให้กรอบๆหน่อย คนบ้านอื่นเขางงว่า เอ้ข้าวโถเถนี่เป็นยังไง เขาก็มาถาม ว่ากินไปเถอะจะอร่อยไหม โอ้อร่อยดียายกินกับน้ำยาสิคะ น้ำยาทำเอง
ส่วนข้าวโค้งจะคล้ายกับขนมวง แต่สูตรของคุณยายอ่อนศรีคือใช้แป้งข้าวเหนียว มะพร้าว น้ำตาล เกลือ และที่ขาดไม่ได้คือมันเทศนึ่ง ที่จะทำให้เนื้อของข้าวโค้งมีความแน่น เคี้ยวอร่อย และยังได้ความหวาน นำมาผสมและนวดรวมกัน ก่อนปั้นเป็นวงกลม มีรูตรงกลาง นำไปทอดในน้ำมัน ค่อยพลิกกลับด้านเรื่อยๆ จนแป้งสุกก็พร้อมกิน ทั้งข้าวโค้งและข้าวโถเถ ถือเป็นของกินพื้นถิ่นที่คนบ้านหาดเสี้ยวในสมัยก่อนทำเป็นกันหมด และมีสูตรของแต่ละครอบครัวที่ต่างกันไป ซึ่งสูตรของคุณยายอ่อนศรีก็สืบทอดมาตั้งแต่รุ่นแม่ของคุณยาย และส่งต่อมาถึงรุ่นหลานในปัจจุบัน
คุณยายทำตั้งแต่พี่อยู่ม.3 ก็เป็นเกือบ30 ปีแล้วแหละ ตอนนี้คุณยายก็ 84 แล้วอะแต่พี่เพิ่งมารับช่วงคุณยายที่มาทอดขายหลังเลิกงานก็คือ 3 ปีประมาณได้ 3 ปีมาช่วยทอดตอนเย็นขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงเทศกาล ปีใหม่ที่ผ่านมาคือคนก็กลับมาเที่ยวบ้านเขาก็ นึกถึงยาย แต่พอเขาไม่เห็นคนทอดอ้าวเปลี่ยนคนทอดแล้ว <chuckles>
ยายแม่นะ บอกให้ทำกินทีแรกอะ ทำกินแล้วเราก็ไม่ใส่มะพร้าวเนาะแต่ก่อน เราก็ใส่แค่ข้าวกินเปล่าๆทีนี้เราจะทำขายเราก็ต้องใส่ที่มะพร้าวมันไม่อร่อยก็ดี ดีใจ เขาว่าโอ้อร่อยดีเนาะของยายอะ ข้าวโค้งก็อร่อย ข้าวโถเถก็อร่อย ก็อร่อยสิเขาใส่ แป้งใส่มะพร้าวอ่ะ บางคนเขาไม่ใส่มะพร้าวเขาก็ทำขายก็มี ปิ้งแป้งเปล่าๆ เอามาขาย มันก็ไม่อร่อยเนาะไม่ใส่มะพร้าวอ่ะ
เพราะทำยากและมีวิธีทำหลายขั้นตอน ทำให้ทุกวันนี้ข้าวโถเถและข้าวโค้งสูตรดั้งเดิมหากินยากขึ้น ส่วนใหญ่มักจะได้เห็นและได้กินในโอกาสพิเศษ เช่นช่วงสงกรานต์หรือในประเพณีก่ำฟ้า ที่ชาวบ้านจะมารวมตัวและช่วยกันทำ หากสำหรับข้าวโถเถและข้าวโค้งของคุณยายอ่อนศรียังคงทำขายแทบทุกวัน เพราะนอกจากเป็นรายได้ให้ครอบครัวได้สืบทอดของกินพื้นถิ่นคู่บ้านหาดเสี้ยว ก็ยังเป็นความสุขของคุณยายอ่อนศรีที่ได้แบ่งปันความอร่อยให้ทุกคนที่ได้กิน วันนิตา วิมลเกต ThaiPBS รายงาน